เลขไมล์แค่ 70,000 โลนะพี่ๆนะ ไมล์น้อยมากๆกับกระบะนะครับหน้าหล่อหน้าใช้งานนะครับฟังก์ชันออปชันเยอะนะอย่างเจ้า Nissan Navara 2.5 รุ่น E Black Edition นะครับผมโฉมปี 2019 ได้สีดำสีขาวดำแบบนี้สวยๆนี่ฮะเดิมโรงงานนะพี่ๆนะเลขไมล์ 70,000 โลราคาดีสุดๆนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจกระบะไว้ใช้งานสักคันหนึ่งเป็นเกียร์ manual นะครับ6 speed นะดูคลิปนี้ต่อให้จบผมบอกได้เลยว่าไม่พลาดแน่นอนใครอยากได้ราคาดีมีแบ่งปันวันนี้ใครชอบใครสนใจตามไปดูต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจกระบะมือ 2 อยู่นะฮะวันนี้ผมเซลล์หนวดทอโต้นะครับที่ปรึกษาทางด้านงานขายบริษัททอโต้ยินดีให้บริการนะครับวันนี้มาแนะนำรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับเป็นกระบะน่าใช้นะพี่ๆนะ Nissan Navara นะครับ 2.5e นะครับโฉม Black Edition ปี 2019 เกียร์ manual 6 speed นะครับเป็นตัว Smart Cab ติด Carryboy ไปให้กล้องถอยครบนะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนของการชนครบเลยออปชั่นฟังก์ชันการใช้งานล้นๆในราคาเพียงแค่ 369,000 บาทพี่ๆโอ้โหเรียกได้ว่า ราคาดีมากๆนะครับแล้วก็เลขไมล์เพียงแค่ 70,000 โลเท่านั้นเองนะฮะไมล์น้อยมากรถใช้งานน้อยรถหน่วยงานปลดระวางประวัติซ่อมศูนย์เช็คศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับรถไม่มีช้ำเดี๋ยวสภาพโครงสร้างจะเป็นยังไงนะครับตามผมไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมต้องบอก rate ผ่อนก่อนเลยนะฮะฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ 6,000 7,000 ประมาณนี้เลยนะครับได้รถกระบะสวยๆไปขับนะฮะสภาพดีมากนะฮะต้องให้เลยว่า 90% ขึ้นนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวรถตัวถังตัวสีนะครับรถไม่มีน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอนผมรับประกันให้ได้มี warranty เครื่องเกียร์ให้นะครับ2ปีเต็มแถมไปด้วยหรือ 20,000 โลนะฮะถ้าพี่มาออกรถผมในเดือนเมษายนนี้นะครับผมจัดไปให้แบบชุดใหญ่เลยนะครับใครสนใจนะรีบติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ 064-843-6587 นะครับผมเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการนะครับเดี๋ยวผมพาไปรับชมนะฮะว่ารถคันนี้สวยยังไงบ้างนะครับเลขทะเบียนนะครับ2ทพุเท่าสศลานะฮะ9228 กรุงเทพมหานครกระจังด้านหน้าดีไซน์มาใหญ่มากนะครับเป็นรถกระบะที่ค่อนข้างใหญ่นะพี่ๆนะหรือคือแบบเต็มถนนเลยรูปทรงเขาจะแน่นกว่ารีโวนะ ฮะออกอารมณ์คล้ายๆฟอร์ดเลยนะครับผมช่วงเนี่ยจะใหญ่มากแล้วโครงสร้างช่วงล่างดีมากนะครับคัสซีแข็งโป๊กนะฮะสำหรับนาวาร่านะครับเดี๋ยวพาไปดูว่าได้อะไรไปบ้าง ไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับ Daytime Running Light มีไปให้นะฮะในราคา 360,000นะครับผมนี่มีไปให้นะครับไฟโปรเจคเตอร์เลน Daytime Running Light ไฟเลี้ยวในโคมเดียวกัน แล้วไฟตัดหมอกคู่ล่างจัดมาให้แบบครบนะฮะพี่ๆที่เอาไว้ใช้งานนะครับเดินทางออกต่างจังหวัดคันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับเป็นเกียร์ manual ใช้งานได้ง่ายดูแลรักษาง่ายนะฮะซุ้มล้อโป่งล้อนะครับเขาจะมีคิ้วซุ้มล้อสีดำด้านแบบนี้นะครับยิงน็อตมาอย่างดีสวยมากรอยต่อตัวรถแนบสนิทนะครับแล้วสีพี่ๆสังเกตนะฮะเนี่ยกันชนกับแก้มนะครับสีเสมอกันเลยนะฮะสีเดียวกันนะครับไม่มีผิดเพี้ยนนะฮะ ไฟตัดหมอกครบๆนะครับกระจงกระจังด้านหน้านี่ดีไซน์มานะครับสีดำเมทัลลิกสวยๆแบบนี้นะครับโลโก้นิสสันนะฮะนาวาร่าสวยมากนะครับฝาโปร่งนะฮะ มีสติกเกอร์สีดำนะครับผมดำขาวให้ด้วยนะฮะ สวยจัดนะครับฝาโปร่งเดิมๆเลยพี่ๆนะครับแล้วใครอยากได้ยาริสคันนี้นะฮะติดต่อมาได้เลยอะไรเนี่ยนะฮะอ่ะมาต่อกันนะครับไฟนะครับผมนี่ ไม่มีแตกไม่มีร้าวร่องรอยละอองน้ำเข้าเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับผมไฟตัดหมอกคู่ล่างนะฮะใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมซุ้มล้อโป่งล้อคมๆนะคันนี้ต้องบอกได้เลยว่าสวยจัดนะครับ คันนี้ก็ขายเหมือนกันนะฮะโตโยต้ายาริสนะครับ
ทำอะไรอ่ะ โทรมาได้นะคะ 0652840 0817188893
อ่ะมาต่อกันนะครับพอดีว่านะฮะมีสิ่งที่น่าสนใจกว่านะครับนี่เลยล้อแม็กอัลลอยขอบ 18 นิ้วนะครับผมเป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้ยางผมเปลี่ยนไปให้เป็นปี 2023 แล้วพี่ๆนะฮะดอกร่องยางเนี่ยเหลือหนาลึกๆเลยนะครับแล้วก็ดิสเบรก ABS เนี่ยจัดไปให้แล้วกระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก BA มีให้ครบนะครับ ตัวโช้คอัพนะครับเดิมแท้หมดเลยนะฮะ ตัวน็อตไม่มีขยับพี่ๆปีกนกอะไรต่างๆนะครับผมสวยสมบูรณ์แบบ ทุกอย่างแทบจะ 90 แทบจะ 100% เลยก็ว่าได้นะครับตัวนี้นะได้กระจกเดิมแท้แล้วติดฟิล์มไปให้แล้วรอบคันด้วยพี่ๆนะครับกระจกเปิดปรับพับไฟเลี้ยวพับไฟฟ้านะฮะขออภัยมีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะฮะด้านข้างก็จะเป็นลวดลายของสติ๊กเกอร์ Black Edition แบบนี้สภาพอย่างสวยนะฮะบันไดเหยียบขึ้นนะครับผมเป็นสีดำเมทัลลิกนะ แล้วคันนี้ได้สติ๊กเกอร์สีส้มมาด้วยนะครับ สภาพดีมากด้านข้างนะครับมีสติ๊กเกอร์ 2.5 DDI นะครับ VGS Turbo นะคันนี้นะครับขับเคลื่อน 2 ล้อ มือเปิดประตูได้สีดำนะฮะมาพร้อมกับปุ่มนะฮะ Push Start นะครับกุญแจ Smart Entry Keyless นะฮะสภาพตัวรถเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าสวยคมเนี่ยซ่องน็อตเสา A นะครับไม่มีตำหนิเลยนะฮะสภาพโครงสร้างสวยๆแบบนี้พี่ๆนะใครชอบใครสนใจอยู่ก็รีบติดต่อมาหาผมได้เลย 064 นะครับ 843 6587 นะฮะเนี่ยดูตัว Smart Cab นะพี่ๆนะ ตัวน็อตยังไม่มีรอยขยับนะครับสปอตเม็ดอาร์พวกนี้ชัดเจนนะฮะ สภาพสวยสภาพกริบนะฮะโครงสร้างนะครับ ตัวกระดูกงูนะฮะสปอร์ตพวกนี้นะฮะเราไล่เรียงกันดูเลยนะฮะอันนี้คือสิ่งสำคัญนะฮะเวลาเราจะซื้อรถมือสองนะฮะเราต้องไล่เรียงกันดูพี่ๆแกะให้ครบทุกเม็ดนะฮะแล้วก็ พาดูนะครับเหมือนพี่ๆนะฮะมาชมรถด้วยตัวเองที่บริษัททอโต้เลยนะครับแล้วภายในนะฮะคันนี้ได้สีดำแบบนี้เลย แล้วเบาะหนังผสมผ้านะครับเดินด้ายสีส้มแบบนี้อย่างสวยพี่ๆนะฮะด้านหลังนะครับเป็นตัวแคปนะฮะมีพนักพิงเป็นผ้าให้ด้วยกำมะหยี่อย่างดีนะฮะเบาะด้านล่างนะครับเป็นหนังแบบสวยๆแบบนี้นะฮะแอร์หลังเขาก็ไม่ทอดทิ้งคนหลังนะฮะมีแอร์หลังจัดไปให้แล้วแบบครบนะครับแผงประตูนะฮะ บุหนังบุนุ่มอย่างดีเดินด้ายสีส้มนะฮะมือเปิดประตูได้สีโครเมียมแบบนี้สภาพกิ๊บๆนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวออปชั่นผมไล่ให้ดูผมขออนุญาตพาไปรับชมโครงสร้างก่อนละกันนะครับตัวรถนี่สวยมากนะฮะแคลรี่บอยนะครับแคลรี่บอยเป็นแคลรี่บอยเดิมเลยนะฮะแคลรี่บอยเดิมๆนะฮะตัวล้อด้านหลังนะฮะไร้รอยขีดข่วนนะครับผมซุ้มล้อโป่งล้อเต็มๆลายสติ๊กเกอร์ล้นๆนะครับ ด้านหลังนะฮะมาต่อกันดีกว่านะครับด้านหลังนี่สวยมากไฟเนี่ยพี่ๆดูนะไม่แตกไม่ร้าวนะครับไม่มีตำหนินะร่องรอยนะครับผมสวยจัดแบบนี้นะฮะมีโลโก้นาวาร่านะครับผมเป็นสีโครเมียมแบบนี้ เอามาชมกันต่อนะครับพี่ๆนะตัวแคลรี่บอยนะครับไฟ เบรกดวงที่3ใช้งานได้ปกตินะครับแล้วตัวโช้คตัวอะไรพวกน็อตพวกนี้ไม่มีสนิมนะครับพี่ๆนะฟิล์มเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับฟิล์มอาจจะเสื่อมสภาพแล้วแต่ผมเปลี่ยนให้นะครับเนี่ยตัวน็อตตัวอะไรพวกนี้ใช้งานกันได้ยาวๆนะฮะพี่ๆนะตัวแม็กไลเนอร์นะครับ ได้ของเดิมเลยจากนิสสันนะฮะแม็กไลเนอร์เดิมๆนะครับพี่ๆนะ แม็กไลเนอร์เดิมๆนะครับอันนี้เป็นลวดนะฮะแถมไปให้นะครับขอแขวนเกี่ยวยึดเนี่ยมีให้นะครับเนี่ยตัวแม็กไลเนอร์สันเหลี่ยมตัวแม็กไลเนอร์เนี่ยคมสวยเลยนะครับแล้วดูตรงน็อตยึดนะฮะฝาท้ายนะ พวกนี้ไม่มีตำหนิริ้วรอยนะครับพี่ๆนะเราควรจะดูนะเวลาโครงสร้างนะครับดูรถมือสองให้ดูโครงสร้างเป็นหลักนะครับพวกสลิงพวกนี้นะฮะ เนี่ยน็อตไม่มีขยับเลยสีไม่เคยทำนะครับผมสภาพตัวรถสวยมากนะฮะเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆนะครับตัวแคลรี่บอยก็ของแท้ด้วยนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ ตัวกันชนด้านท้ายนะฮะเขาติดเซ็นเซอร์ นะครับแจ้งเตือนของการชนมาให้เห็นไหมนะครับ2จุด2ตำแหน่งติดเพิ่มนะครับตัวโช้คอัพด้านล่างเนี่ยของเดิมนะครับยางอะไหล่เดิมนะฮะเพลาเดิมแหนบเดิมท่อเดิมนะครับ ทุกอย่างเนี่ยรถนะครับ เดิมโรงงานเกือบทั้งหมดนะครับคือรถที่ดีเนี่ยคือรถที่เดิมนะฮะผมบอกแค่นี้นะครับ ฟรีดาวน์ได้จากจะได้เต็มราคา 369,000 พี่ๆนะครับพี่ได้กระบะหล่อๆแบบนี้ไปใช้นะครับสภาพตัวรถสวยเลยนะฮะกุญแจ Smart Entry Keyless แล้วนะครับราคานี้คุ้มแน่นอนนะครับ ตัวแผ่นเพจเลเบลนะฮะอันนี้ต้องตรงกันกับในสำเนาเล่มนะครับซอกน็อตเสา A เนี่ยพวกนี้ชัดเจนนะครับ บันไดเหยียบขึ้นเนี่ย ไร้ร่องรอยการขูดการขีดมานะฮะ เบ้ากรยึดกรประตูนะครับผมสวยๆแบบนี้คมๆแบบนี้นะครับ ดูรถดูให้ละเอียดพี่เนี่ยด้านหลังนะครับตัว ฝาแคบนะมีที่วางแขนมีที่วางแก้วให้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ตัวซอกน็อตนะครับผม โอ้โหกระดูกงูแน่นมากนะพี่ๆนะ เนี่ยซอกน็อตกระดูกงูนะฮะสปอตเม็ดอาร์คพวกนี้คมสวยเลยกิ๊บๆนะครับสภาพเนี่ยเนี้ยบเลยโครงสร้างผมให้ 90% เลยนะครับตัวแผงประตูนะฮะบุหนังบุนุ่มมาอย่างดีนะฮะตัวกระจกนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ central lock ล็อกรถล็อกกระจกมีให้ปรับพับกระจกหูช้างนะครับหรือว่ากระจกมองข้างเป็นจอยสติ๊กให้ด้วยเป็นไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะฮะเขาก็จะติดปุ่มนะครับไฟด้านท้ายนะฮะตรงตัว Carryboy ให้นะครับอันนี้คือเพิ่มเติมมาเปิดฝาถังน้ำมันที่วางแก้ว reset trip นะครับ แล้วก็ฝาโป้งนะครับจะอยู่ด้านล่างมีที่แป้นล็อกเบรกล็อกคันเร่งให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในตัวรถนะฮะเรามาดูเบาะกันก่อน สะดุดตาที่เบาะแล้วนะครับเบาะหนังนะฮะไว้เดินทางไกลนะตรงกลางเนี่ยจะเป็นผ้านะครับเดินได้สีส้มนั่งสบายนะครับดูแลรักษาง่ายแน่นอนขออนุญาตเข้าไปในตัวรถนะ กุญแจได้ Smart Entry Keyless แบบนี้นะครับมาพร้อมกุญแจที่ล็อกแป้นเบรกแป้นคันเร่ง นะครับ เหยียบคลัตช์นะครับคันนี้เป็นเกียร์ manual นะ กดปุ่ม Push Start ไม่ติดแล้วนะครับพี่ๆนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผม แล้วก็หน้าจอ TFT สีก็จะติดแบบนี้นะฮะ คันนี้เลขไมล์ 78,000 โลพี่ๆนะครับไมล์น้อยมากมาตรวัดเรือนไมล์เรืองแสงปกติเลยนะครับ คนนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะมาพร้อมปุ่มนะครับ cruise control ให้แบบนี้นะฮะวางสายรับสายโทรเข้าโทรออกเพิ่มเสียงมีหมดแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยมีให้ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการชนที่เขาติดเพิ่มมาให้นะครับพี่ๆนะ นี่อันนี้คือด้านซ้ายด้านขวานะครับผมเซ็นเซอร์แจ้งเตือนเขาจะบอกอยู่ว่าห่างกี่เมตรนะครับอันนี้คือดีมากนะฮะติดเพิ่มไปให้ไม่เสียตังค์นะครับ จอกลางนะครับผมเป็นจอกลางเนี่ยเป็นจอดิจิตอลนะฮะเวลาเข้ากล้องถอยเนี่ยนะครับ นี่เวลาเข้ากล้องถอยก็มีเส้นบอกระยะชัดเจนนะครับผมแบบนี้เลย นะฮะสวยๆแบบนี้พี่ๆนะครับ สภาพนี่กิ๊บเลยนะฮะ แอร์เป็นแอร์ manual นะครับแล้วก็ช่องแอร์ ต่างๆสวยงามมากไฟฉุกเฉินติดครบปกตินะฮะ outlet charge มีให้ด้านหน้านะครับลำโพงจัดไปให้แล้วนะครับ6ตำแหน่งนะฮะ เอกสารคู่มือการใช้งานคันนี้อยู่ครบนะครับเป็นรถ คันนี้ก็สวยๆคู่มือการใช้งานมีให้ครบนะครับ หัวเกียร์นะฮะเกียร์ใหม่มากนะครับเนี่ย มี 6 speed นะฮะ Outlet Charge AUX USB มีครบนะครับเชื่อมต่อ AM FM CD เล่นได้นะฮะที่วางแขนพักศอกด้านในก็จะมี Outlet Charge ให้นะครับ เบรกมือเป็น manual แบบนี้นะครับด้านบนใสมากพี่ๆนะฮะ สวยจัด นะครับ สภาพนี่กิ๊บเลยนะกระจกมอง ส่องหน้าส่องตามีให้นะครับมาพร้อมกับไฟ LED ด้านบนนะครับสวยมากนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ผมสตาร์ทรถไว้อยู่เนาะนะครับอัตราการเร่งดีนะฮะเครื่องยนต์นะครับเป็น VGS Turbo นะครับ 2.5 DDI นะครับผม ขออนุญาตนะเปิดแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆนะ อ่ะเครื่องยนต์นะครับคันนี้ก็เก็บงานขัดสีมาให้เรียบร้อยนะครับห้องเครื่องกิ๊บๆแบบนี้พี่ๆนะครับผมสภาพตัวเครื่องเนี่ย เรียกได้ว่าเงาสวยฉ่ำเลยท่ออะไรต่างๆนะฮะสนิมไม่มีขึ้นนะครับ คราบอะไรต่างๆนะฮะไม่มีแน่นอนของโลของเหลวไหลเยอะไม่มีโครงสร้างตัวรถสวยๆแบบนี้พี่ๆคานปีกนกนะหรือว่าซีลซิลิโคนยังนิ่มอยู่เลยนะครับพวกนี้ เราต้องดูนะเวลาคานเนี้ยเวลารถซื้อรถมือสองนะเราดูคานเป็นหลักนะพวกซีลซิลิโคนพวกนี้ต้องอยู่ครบน็อตไม่เคยขันนะครับไฟเดิมแท้สแตนเล่ แล้วก็ ตัวแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมชาร์จไฟเปลี่ยนไฟให้ใหม่หมดนะครับผมถ้ามันเสื่อมสภาพนะฮะคานด้านหน้านะครับคานหม้อน้ำนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ เนี่ยเราไล่เรียงกันดูกันแบบช้าๆนะไม่ต้องรีบพี่ๆเราเสียเงินไปเป็นแสนนะครับเราควรที่จะดูให้ละเอียดนะฮะเนี่ยพวกฝากระโปรงนะครับผมน็อตยึดฝาโปรงนะไม่มีรอยถอดรอยขันนะครับ ซีลยางรูระบายอากาศแผ่นกันความร้อนตึงๆแบบนี้นะครับสติ๊กเกอร์มก.ฝาโปรงอยู่ครบนะ เนี่ย กรล็อกอะไรต่างๆนะฮะอยู่ครบเลย นี่ปั๊มโลโก้นิสสันมานะฮะอันนี้คือฝาเดิมแท้นะ เนี่ยพวกน็อตยึดต่างๆนะครับพี่ๆดูได้เลยนะครับสวยคม นะครับสภาพดีเครื่องยนต์แน่นๆนะครับขับไปนี่ฮะพี่ๆไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะขับไปซ่อมไปหรือเปล่านะครับคันนี้นะผมดูแล service ให้ก่อนปล่อยอยู่แล้ว ขับหล่อๆอย่างเดียวเลยนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผมดูแลให้หลังการขายผมมีให้นะครับ 369,000 บาทใครสนใจรีบติดต่อหาผมได้เลย 064-843-6587 ผมเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ